มาฆบูชานั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ซึ่งถือได้ว่าเป็นหลักคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ซึ่งประกอบไปด้วยหลักการ 3 อุดมการณ์ 4 และวิธีการ 6 โดยไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม ก็สามารถใช้หลักการนี้ได้ คือ 1. ต้องอดทน 2. ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และ 3. เมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ต้องแก้ไขด้วยความดี นี่คือหลักการที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ พระพุทธองค์ทรงให้หลักการไว้อย่างไร โดยสรุปคือ ให้ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส ถ้าจะขยายความเพิ่มอีก ท่านทรงบอกไว้ว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้คือหลักการที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทรงตรัสเหมือนกัน ดังนั้นในวันมาฆบูชานี้ เราชาวพุทธทุกคนต้องเดินตามเส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ให้เราละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส ชีวิตเราจะพ้นทุกข์พ้นภัย มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เจริญพร